เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics 2 นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ หรือว่าแนะนำละกันคลาสที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ แล้วก็การจัดทีมให้เข้ากับคลาสที่เราเลือกนะครับ อย่างเช่นเลือกนักบวชเลือกนักกวี เลือก wizard หรือว่าเลือกพวกสายดาบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละทีมแต่ละคลาสเนี่ยเหมาะสมกับการปั้นทีมแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็คลาสไหนเล่นง่ายบ้างสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการเปลี่ยนคลาสด้วยนะครับ ซึ่งผมบอกวิธีการเปลี่ยนคลาสก่อนเลยละกันมาที่เนี่ยครับรูปปีศาจตรงนี้นะครับ แล้วมาที่คำว่าอาชีพนะครับ คลิกเข้ามาเลยปุ๊บมันจะมีฝั่งคำว่า evo กับเปลี่ยนอาชีพ evo เนี่ยก็คือเลื่อนขั้นพวกคลาสอาชีพที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็คือเปลี่ยนอาชีพนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 3 อาชีพเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอาชีพดาบที่เลือกมาตอนแรกนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นคลาส2ก็คือ Knight กับไอตัวเนี่ยที่เป็นดาบโล่นะครับ ดาบโล่กับ Knight เนี่ยคนก็พอเล่นบ้างประปรายนะครับ ไม่ถือว่าเล่นเยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมว่าค่อนข้างโหดนะ แต่ว่าผมติดใจ 2 อาชีพนี้มากกว่าก็คืออาชีพแรกคือ Priest นะครับ หรือว่าสีทองเนี่ยถ้าจำชื่อไม่ได้จำสีไปก็ได้นะครับ อาชีพ Priest เนี่ยนะครับ เนี่ยอาชีพนี้ฮิวโหดมากนะครับ สีทองนักบวชนั่นเอง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมเลือกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะทำการเปลี่ยนนะครับ เป็น Bard นั่นเองก็คือนักกวีนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าอันนี้โหดกว่าอีกนะครับ ถึงจะไม่มีฮิวหนักหน่วงอะไรเหมือน Priest นะครับ แต่ว่ามันมีพวก CC พวกสถานะพวกนู่นนี่นั่นนะครับทำให้ทีมเราเนี่ยไปได้ไกลกว่า ถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ยมีตัวฮิวอีกสักหนึ่งตัวนะอย่างเช่นพวก Angel นะครับ หรือว่าตัวฮิวธาตุแสงนะครับแต่ตัวผู้หญิงที่ผมมีเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันเป็นตัวไหนนะ เอาพวกนั้นนะมาใส่แทน Priest ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวหลักเป็นตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะลงด่านหรือลง PvP เนี่ยสบายทั้งหมดนะครับ หรือว่าจะเล่น Priest เหมือนเดิมก็ได้ แล้วหาตัว CC มาใส่แทนตัวนักกวีตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะปรับเปลี่ยนยังไงนะครับ วิธีเปลี่ยนคลาสเนี่ยสมมุติอ่ะผมเลือกตัวนี้มาใช่ไหมตัวนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อีก 2 ตัวเปลี่ยนแล้วนี่ ผมก็เลือกอาชีพที่ผมจะเปลี่ยนก็คือคลาส2นะครับคลาส1เนี่ยคืออันนี้เนี่ย ก็คือมี 6 อันนะครับ มี 6 อาชีพให้เราเลือก พอเราเลือกแล้วปุ๊บเล่นไปสักพักเราก็จะสามารถเปลี่ยนคลาส2ได้นะครับ เราก็กดเลือกปุ๊บแต่ว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนคลาส2เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างก็คือเนี่ยครับใบเปลี่ยนอาชีพ ก็คือเราเนี่ยต้องเล่นพวกผ่านด่านต่างๆเนี่ยครับเขาจะมีบอกอย่างเช่น พวกผ่านด่านไหนอะไรยังไงได้รับใบเปลี่ยนอาชีพนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันเนี่ยก็คือคุณสมบัติเราเนี่ยเราต้องไป EVO ให้เป็นระดับ SS บวกก่อน ซึ่งของผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการให้ไปถึง SS บวกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการอัพฮีโร่ของผมก่อนละกันนี่มา ซึ่งผมเนี่ยมั่นใจแล้วผมน่าจะเปลี่ยนมาเล่นสายนี้แทนนะครับ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยค่อนข้างครบ แล้วก็เป็นสายทีมน้ำที่ค่อนข้างฟูมากๆ และตอนนี้เพราะว่าดวงดีครับ <laughs> เป็นสายฟรีที่ดวงดีเท่านั้นเองนะครับเราก็กดอัพไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับแล้วเราก็มาทำการกด EVO นะครับ EVO เนี่ยก็คืออะไรก็คือเอาตัวมาผสมนั่นแหละเนี่ยตามที่เขามีนะครับตัวหลักเนี่ยมันก็จะใช้เป็นไอตัวโพลิงยุยๆเนี่ยนะครับที่มันจะมีเป็นจุดวงกลมอยู่ตรงซ้ายมือล่างเนี่ยนะครับเราก็กดเลือกเลยแต่ว่ามันต้องใช้2ตัวนะเดี๋ยวผมดูซิอ๋อมีขั้นแรกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ EVO ละกันนี่ขั้นแรกของผมมีอยู่นะครับเดี๋ยว EVO เพิ่มมาอีกสัก2ตัว ปึ๊บโอเคโอ้ EVO หลอดกับ EVO เต่ามาด้วยนะผมลืมกะว่าจะเอา EVO ทีหลังนะให้เห็นชัดๆนะแต่ไม่เป็นไรเนี่ยครับผมก็กดเลือกเลยนะเลือกมา2ตัวนะครับปึ๊บแล้วทำการกด EVO เห็นไหม ปึ๊บมันก็จะเปลี่ยนจากกรอบฟ้าเป็นกรอบม่วงนะครับตัวละครหลักเรานี่อันนี้ก็คือเป็นระดับ SS แล้วเราก็ทำการ EVO อีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้จะใช้เป็นกรอบม่วงเหมือนกันนะครับเพื่ออัปเกรดเป็นระดับ SS บวกนะปึ๊บกด EVO เลยครับเปี้ยงเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็จะเป็นระดับ SS บวกแล้วนะครับตัวละครหลักของเรานะ แล้วก็กลับมาที่อาชีพเหมือนเดิมนะครับแล้วมาที่เปลี่ยนอาชีพปุ๊บแล้วก็เลือกตัวละครที่เราจะทำการเปลี่ยนอาชีพนะครับนี่เราก็เลือกเลยปุ๊บแล้วก็ทำการกดเลือกแล้วก็เปลี่ยนอาชีพเห็นไหมมันจะมีเขียนนะครับเปลี่ยนอาชีพซึ่ง skill หลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนอาชีพก่อนละกันนี่พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้มาเลยนะครับเดี๋ยวไปลองดูที่ทีมละกันนี่ตัวละครหลักของผมนะก็จะถือเป็นเหมือนกีตาร์ไม้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้จักชื่อเครื่องดนตรีนี้นะครับเห็นไหมนี่แต่ว่าเรียกว่านักกวีละกันซึ่งทีมเดิมของผมนะผมใช้เป็นตัวพีทเนี่ยนะครับเนี่ยทีมหลักๆผมก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนจากนักธนูมืดนะครับเป็นตัวนี้เป็นหมาป่าน้ำแข็งนะครับผมก็จะเล่นสลับหมาป่าน้ำแข็งเนี่ยผมจะเล่นสลับกับฟิโอนี่นะครับเนี่ยแล้วแต่ว่าด่านไหนโดนตัวล้วงหรืออะไรยังไงนะก็จะเล่นสลับกันหลักๆทีมผมก็มีอยู่ประมาณนี้ก็จะเน้นเป็นแท้ง2ตัวนะครับแต่ว่าอีก1ตัวเนี่ยก็จะเป็นหมาป่าที่มี skill ดูดเข้าหาตัวขยุมมาทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่มความอึดตัวเองด้วยแล้วก็มีแช่แข็งด้วยบวกกับตัวกึ่ง damage ตัวหนึ่งที่มี skill CC skill หลับ skill แช่แข็งป่วนต่างๆแล้วก็แท้งจ๋าหนักๆไปเลย1ตัวแล้วก็ damage หนักๆเลย1ตัวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ heal ก็คือตัวหลักของเรานั่นแหละ heal เนี่ยทีมนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถเล่นได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เหมาะกับทุกทีมนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละถ้าเล่นทีมพีทนะผมว่าผมแนะนำสำหรับมือใหม่หรือทุกคนเลยก็ว่าได้นะมันเหมาะสำหรับเล่นลงด่านก็ได้ PvP ก็ดีนะครับเน้น heal เน้นอะไรต่างๆนานาลบล้าง debuff นู่นนี่นั่นนะครับหลักๆก็จะมีนะครับแท้ง 1-2 ตัวแล้วก็ damage 2ตัวนะครับเป็นตัว skill CC อีก2ตัวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ยืนหลังตัวนึงพอละ ประมาณนี้หรือว่าจะสลับหมาน้ำแข็งเนี่ยถ้าคิดว่าเราแข็งพอแล้วเอาแค่หมาถือโล่ตัวเดียวพออีก1ตัวแล้วก็เปลี่ยนเป็นยืนหลัง2ตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับทีมพีทนะเรียกได้ว่ามันเป็น 1 ใน 2 อาชีพที่คนเล่นเยอะที่สุดแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะ beta นะตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเกมนี้เนี่ยทีมแตกต่างเนี่ยมันอยู่ไม่ค่อยรอดนะมันไม่เหมือนเกมอื่นอย่างที่ผมเคยบอกสม่ำเสมอว่าเล่นทีมไหนมันก็โหดพอๆกันถ้าจัดทีมเป็นแต่เกมนี้มันไม่ใช่นะครับตัวละครมันวางไว้ให้ตายตัวค่อนข้างเยอะเลยทีมน้ำเนี่ยค่อนข้างจะโกงกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็ชนะง่ายมากนะครับด้วย skill ต่างๆที่มันมีแล้วก็อีกหนึ่งทีมนะที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยทีมนักกวีนะครับทีมนี้ก็จะค่อนข้างโหดมากๆแล้วก็คิดว่า PvP ก็น่าจะโกงอีกหนึ่งทีมเลยเพราะว่า skill ของมันเนี่ยเดี๋ยวให้ดู skill นะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนละกันว่าอาชีพไหนบ้างนะที่ดีที่สุดนะตอนนี้ที่ผมคิดว่านะในความคิดของผมนะครับความคิดของผมเนี่ยอันแรกเลยก็คือ Priest อย่างที่ผมบอกนะครับนี่ ก็จะเป็นในส่วนของสีทองนะครับอ่ะกดเลือกดูสีทอง Priest เนี่ยครับมันก็จะมีพวก skill ฟื้นฟูต่างๆนะครับยกเลิก debuff นู่นนี่นั่นนะครับเกิดได้เพียงหนึ่งครั้งหลังการต่อสู้สร้างโล่คุ้มกันทำให้ทีมเราเนี่ยอึดขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็แถวหน้าเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้นต่างๆนานาอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ Priest นะครับ1ตัวแล้วก็อีก1ตัวเนี่ยที่ผมว่าค่อนข้างโกงเหมือนกันก็จะเป็นเนี่ยครับนักกวีตัวนี้เลยนะครับ skill เนี่ยจะทำการส่งคลื่นนะครับทำให้ unit ฝ่ายศัตรูเนี่ยโดนมองข้ามเกราะป้องกันทำให้เป้าหมายหลับไหลถึง4วิเลยนะครับและ5นาทีต่อมาเนี่ยฝ่ายตนมีค่าโจมตีสูงสุดเนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเห็นไหมแต่ละ skill อันนี้ก็จะดีในส่วนของ มีพวกเขาเรียกว่าอะไร damage หนักนะครับแล้วก็มี skill CC ป่วนได้อีกเดี๋ยวการจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูละกันแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสายนะครับที่ผมคิดว่าเป็นทางเลือกนะครับอันนี้คนก็จะเล่นรองลงมานะสายที่คลาสที่ดีที่สุดนะตอนนี้สำหรับผมนะครับก็คือนักกวีกับ Priest ที่รักษานั่นเองแต่ว่าลองลงมาหน่อยนะครับที่คนพอมีเล่นบ้างแต่ก็จะ PVP ยากนะครับผมแนะนำถ้าเลือกแล้วเลือกให้เล่นได้ทั้งลงด่านและ PVP ดีกว่าเพราะอย่างที่รู้การสายฟรีสายคนงบน้อยไม่มีงบจะมาปั้นอะไรเยอะๆหรือว่าหลากหลายทีมนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นทีมที่รองลงมาพอปั้นได้นะครับก็จะเป็นพวกนักเวทนะครับใช้พลังค่อนข้างเยอะและหนักมากแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับ Wizard เนี่ย Wizard ก็เหมือนกันอยู่ในคลาสเดียวกันแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Knight นะครับนี่พวกสายกึ่ง damage กึ่ง tank นะครับ Knight กับ Cruise เนี่ยสองสายนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าที่ผมจะแนะนำก็มีแค่2อันก็คือนักกวีนะครับกับ Priest นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวให้ดูทีมสำหรับทีมของนักกวีนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมเปลี่ยนเป็นนักกวีก่อนเท่ากับว่าเราจะมีตัว CC เพิ่มมาอีก1ตัวใช่ไหมเราก็สามารถลด CC ออกไปได้1ตัวนะครับแล้วทำการเพิ่มเป็นตัว heal มา1ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมเลือกผิดนี่ตัว Angel นะครับเลือกเป็นตัว heal มาเพิ่ม1ตัวนะครับมีให้เลือกนะตัว heal ดีๆเนี่ยก็จะเป็น Angel นะครับกับไอตัว ธาตุแสงเนี่ยนะครับพระธาตุแสงเนี่ยฮิวดีพอๆกันเลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกมาเล่นได้แล้วแต่ว่าโดนล้วงหน้าล้วงหลังนะครับโดนล้วงหลังเนี่ยแล้วก็แองเจิลถ้าทีมปกติทั่วไปแล้วก็สามารถเอาตัวนี้มาเล่นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าเราอัพตัวไหนได้ไกลกว่ากันเท่านั้นแล้วก็เอามาปั้นนะครับหลักๆทีมก็จะมีประมาณนี้สำหรับที่ผมคิดไว้นะคะที่ดีที่สุดนะฮะทีมก็เหมือนกันเลยเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดเล่นพีทเนี่ยให้เลือกตัว CC กึ่ง damage เพิ่มมา1ตัวแต่ถ้าเกิดเล่นนักกวีให้เปลี่ยนจากตัว CC กึ่ง damage เนี่ยเป็นเพิ่ม heal เข้ามา1ตัวนอกนั้นก็เซตเดิมเหมือนกันเลยเนี่ยผมถึงบอกว่าให้เล่น2อาชีพนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนทีมง่ายนะครับแล้วก็ทีมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเราสามารถใช้ทีมเดิมได้เปลี่ยนแค่ตัว2ตัวก็สามารถผ่านด่านแบบสบายๆได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ